ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวกันนะคะ
ลูกละเท่าไหร่
ข้างใน
นี่ฝั่งนี้ โอ้ย นี่
ที่พัก
โอ้ย
อาหารและกาแฟ ซ้ายบ่
ขวานี่
ขวานี่คือขวานี่
ขวานี้ โอ้ย อะไรวะ จำไม่ได้
ใช่ได้นี่
ไป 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 ไปทางไหนก็ไปครับ เออ อันนี้กันพากันหลงคือกันตัวนั้นน่ะ
นอนเลยอ่ะ
นี่
มันเป็นโหนสลิงนะเนี่ย โหนสลิง น่ากลัว
อ่านป้ายนี่ไหม
มหัศจรรย์สัตว์โลก เลี้ยวขวา
ไปเบิ่งนี่เบิ่ง
ขึ้นไปข้างบนไป ไป ไปขึ้นข้างบน เพราะตรงนี้ไม่เอา ตรงนี้ลิงเยอะ
ลิงเบิ่งนี่
ตรงนี้เดี๋ยวลิงจะคาบผม
ฝั่งนี้ก็
ปวดคอ
กวางม่วง
วัว วัวแดง อันนี้คือวัวแดงนะคะ ขยับตูดขึ้นอีก
ชึบ
ห้ามเข้า เฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้น
ใช่
ปิดปรับปรุงค่ะ วัวแดงค่ะ
ปิดปรับปรุง
เข้าบ่ได้จ้ะ
แบบปิดตัวนี้
กินไอติม กินไอติม
เอาแม่งคือยางวันนี้ ทางนี้แหละ นี่ก็แดงงัวกัน อ่านไป
กระทิง
กระทิง
จำบ่ได้บอกกระทิง นี่ก็จะเป็นกระทิง ห้ามเข้าค่ะ
มันแม่นกระทิงตัวผู้ตัว
มันจะกัดเหรอ
พี่กระทิง เอ้ย งัวเลย พี่ ตัวดำๆ เนี่ยกระทิง
อะไร อัน
เขาไปกันเนาะ
เอ้า ทำไมเขาไม่มีกรงอ่ะ มันไม่ดุเหรอ เผื่อมันวิ่งไล่ทำไงอ่ะ ไปดิ อย่าไปหยอกให้มันตกใจนะมึง
ถึงว่าเขาบ่ให้เสียงดัง กับเสือ มึงเห็นบ่ สิงโตบ่มีกรงปิดเด้ ใช่ มึงเห็นบ่ หม่องที่กูว่าสิชวนไปเบิ่ง เลี้ยวไป เขาบ่มีกรงปิด
เผื่อมันวิ่งไล่
โอ้ เขาไม่มีรั้ว เขาไม่มีรั้วกั้นไว้
แต่ว่าเขาขี่ชมวิวได้เนาะ
เขาไม่มีรั้วกั้นไง
แต่ว่ามีจ้างปลาบ่